สายฮาที่เชิดชูคนสู้งานทุกสาขาอาชีพ งานที่คุณทุ่มเทอาจช่วยให้คุณมีเฮได้ ในงานนี้มีเฮศึกสองอาชีพ รายการที่เปิดโอกาสให้กับคนสู้งานค่ะ คนที่งานดีฝีมือดีในอาชีพต่างๆ ได้มาประลองความเชี่ยวชาญค่ะ ใครชนะได้ในแต่ละงานนะคะ จะได้เข้าไปรุ้นในรอบมีเฮหรือมีแห้วถ้าโชคดีมีเฮ รับทองคำจากทางรายการกลับบ้านไปเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะอาชีพที่เราอยากเชิดชูนะคะ อาชีพแรกคืออาชีพเทรนเนอร์นำเต้นซุมบ้านี่และอาชีพที่สองนะคะ คืออาชีพครูนำเต้นแอโรบิก วันนี้ค่ะที่ปรึกษาทางด้านการงานของเรานะคะ เป็นสาวสวยทั้งคู่เลยค่ะ คุณซานิและคุณปิงปอง ไป
จบรายการเท่านี้ค่ะ
ฉันเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพาไปหากล้วยในป่านะลูกเนาะ
เอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะ
แม่โดนยึดงานแล้ว
วันนี้
ใช่
พี่จะพาทุกคนไปรู้จักกับครูนำเต้นแอโรบิกบอกได้เลยว่าคนนี้เป็นตัวท็อปฮะไปดูว่าเขาคนนี้เป็นใครค่ะ
ชื่อจ๋าค่ะ อายุ 49 ปี เป็นครูสอนแอโรบิกค่ะ แอโรบิกคือการออกกำลังกายใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกายอย่างต่อเนื่องนะคะ ความสนุกอยู่ที่ครูเป็นคนที่ entertain กับเพลง เรารักอาชีพนี้ไหม รักสิคะ รักจนจะต้องลาออกจากงานประจำที่เคยทำมาก่อน จนมาอยู่เป็นคนที่สอนออกกำลังกาย มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่สืบทอดเจตนารมณ์ของคุณหมอ เพราะผู้ที่เขามาออกกำลังกายส่วนมากก็จะเป็นคนที่หมอบอกว่าเป็นความดันนะ เบาหวานนะ โรคเกาต์นะ โรคนั้นนี้นู้นนะ เป็นคนที่เหมือนให้สุขภาพดีกับผู้ที่มาร่วมออกกำลังกายนะคะ ถ้าเป็นคุณแม่ก็เป็นคุณแม่ที่สุขภาพดี ถ้าเป็นคุณพ่อเราต้องเป็นคุณพ่อที่สตรองค่ะ
คนคนนี้นำเต้นมาแล้วทั่วทิศ ใครอยากฟิตอยาก firm ต้องเรียกหาครูจ๋านำเต้นแอโรบิก
ถามจริงค่ะว่าสอนเต้นแอโรบิกกับโยคะเนี่ยทำไมผู้ชายถึงเรียนไม่ได้คะ
ไม่ใช่ผู้ชายเรียนไม่ได้นะคะแต่ผู้
ก็เห็นบอกโยคะไม่มีโยคะไม่มีโยคะเลยค่ะ เฮ้ยทำอาชีพนี้มากี่ปีคะคุณจ๋า
ถ้าเอาที่นับใบ cert จริงๆก็คือ 25 ปีนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีใบ cert ด้วยเหรอฮะได้
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
มีใบท่อมได้ไหมคะ
แล้วจุดเริ่มต้นนะฮะมาทำตรงนี้ได้ไง
จุดเริ่มต้นก็คือครั้งแรกเนี่ยนะคะจ๋าทุกวันสะสมความ
อ้วน
ใช่ค่ะทีนี้ก็
ใช่ไหมค่ะไขมัน
3 วันลา 2 วันป่วย 2 วันท้องเสีย 3 วันเป็นไข้เวียนหัว
ไม่สบายเพราะเราไม่แข็งแรง
แล้วทีนี้กลับบ้านไปอาบน้ำอยู่ หัวดิฉันนะคะทิ่มลงไปสวัสดีชักโครก
น็อกไปเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
โดยที่ไม่รู้เรื่องคือเขาเรียกว่าโรคบ้านหมุนคุณหมอเรียกว่าโรคบ้านหมุน
ว้าย โรคหมุนค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าอ้วน จากนั้นมาคุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้คุณจะต้องออกกำลังกายนะสาธารณะใกล้บ้าน
เริ่มจากการแบบไปออกกำลังกายก่อนจนมาเป็นคุณครู
ถูกต้อง
สมมุติวันนี้ลูกคุณหนู3คนเชิญครูจ๋ามาให้แบบสอน 1 step
อ่าฮะ สอน สมมติฉันจะสอนสามท่าท่าแบบว่าท่าแรก marching ค่ะ เท้าซ้ายทุกคนเริ่ม
มาชิ
ย่ำค่ะ ซ้ายซ้าย marching ค่ะ
อ๋อย่ำ
marching marching ซ้าย one two three go five six seven eight จบท่าที่หนึ่ง marching นะคะ ท่าที่สอง mambo เปิดเท้าซ้ายขึ้นค่ะก้าวหน้าก้าวหลังห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
อุ้ยง่ายอ่ะ
ห้าหกเยี่ยม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเยี่ยม โอเคท่าที่สองสอนท่านะท่าที่สาม V step ก้าวเท้าเป็นรูปตัว V ค่ะหนึ่งสองสามสี่
อ๋อ V step
ห้าหกเจ็ดแปดขวาออกซ้ายตาม ขวาออกซ้ายตาม
ยาว
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้งั้นไปดูอีกหนึ่งอาชีพค่ะนั่นคืออาชีพ